สวัสดีค่ะ ขนมบ้านอาจารย์อ้อยนะคะ วันนี้เรามาพบกันกับเมนูพิเศษ นั่นก็คือขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนนะคะ ซึ่งหน้านี้ก็เป็นหน้าทุเรียนแล้วใช่ไหมคะ เรามาทำขนมเปี๊ยะทุเรียนกันดีกว่านะคะ บอกได้เลยนะคะว่าวันนี้นะคะแป้งเปี๊ยะของเรานะคะ เหนียวนุ่มมากๆนะคะ นี่ขนาดคือเพิ่งอบใหม่ๆนะคะ แป้งจะประมาณนี้นะคะ ถ้าปล่อยไว้ให้เซ็ตตัวนะคะ แป้งเขาจะเหนียวนุ่มกว่านี้นะคะ เป็นไงคะ ไส้ทุเรียนนะคะ เรากวนเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ
ในส่วนผสมแป้งนะคะ วันนี้เราจะใช้แป้งสองชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือแป้งบัวแดง สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็แป้งว่าวนะคะ หรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม รวมเป็น สี่ร้อย กรัมนะคะ น้ำตาลทราย น้ำมันรำข้าว น้ำเปล่า และก็ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองนะคะ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมแป้งกันนะคะ
เริ่มต้นจากการร่อนแป้งนะคะ ให้ร่อนแป้งทั้งสองชนิดเข้าด้วยกันนะคะ เราจะทำการร่อนแป้งให้แป้งกระจายตัว แล้วก็เช็คดูว่ามีฝุ่นผงอะไรติดหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่จะทำให้แป้งขนมเรานุ่มนะคะ เมื่อร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมของน้ำนะคะ มาละลายกับน้ำตาลนะคะ วันนี้เราเลือกน้ำตาลเป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะคะ ซึ่งจะเป็นน้ำตาลเม็ดเล็กนะคะ ที่ละลายง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่จะทำให้ขนมนุ่มเช่นกันนะคะ ละลายนะคะ เทน้ำตาล อ่า เทน้ำลงไปในน้ำตาลนะคะ คนจนน้ำตาลละลายนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปเทลงส่วนผสมของแป้งนะ ก็นำแป้งมานะคะ ทำหลุมไว้ตรงกลางนะคะ เทส่วนผสมอื่นๆลงไปนะคะ น้ำมันพืช อ่ะ ขอโทษค่ะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำตาลกับน้ำค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ เทลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาผสมแป้งนะคะ ผสมแป้งให้เข้ากัน
คนไปเลยค่ะ ผสมแป้งให้เข้ากันนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราใช้ไม้พายซิลิโคน ไม้พายยางนะคะ เพื่อที่จะคนแป้งให้เข้ากันนะคะ ใจเย็นๆนะคะ คนแป้งให้เข้ากันนะ ก็จะมีส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมที่ยังไม่โดนส่วนผสมน้ำนะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ สังเกตดูนะคะว่าจะได้ในส่วนของส่วนผสมที่เป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้ยังไม่เหลวนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดแป้งนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เหนียวพอที่จะนวดได้นะคะ คนไปก่อนนะคะ อันนี้ยังมีส่วนผสมอื่นๆที่ยังไม่เข้ากันอยู่นะคะ เริ่มได้แล้วนะคะ เริ่มได้ที่แล้ว อ่ะ ตอนนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ พอที่จะนวดได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะปูผ้ายางกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามานวดแป้งกันค่ะ นำแป้งนะคะ ที่เราผสมเมื่อสักครู่นะคะ ลงมาที่ ผ้ายางนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการนวดแป้งนะคะ การนวดแป้งนะคะ เราก็จะทำการ คลึงลงแบบนี้นะคะ เราก็กดลงไปนะคะ นวดพับกลับมากดลงไปนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นวดพับกลับกดลงไปนะคะ นี่ขนาดยังนวดแป๊บเดียวนะคะ เนื้อแป้งเราสัมผัสได้ถึงความนุ่มแล้วนะคะ ก็จะทำการนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เหนียวนุ่มนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นวดแป้งจนแป้งเนียนแล้วนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าแป้งเนียนประมาณไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มีความเหนียวนุ่มยืดพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพักไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้คือแป้งนอกนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปเตรียมแป้งในกันนะคะ ก็พักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าขาวคลุมไว้หรือไม่ก็ใช้เป็นตัวแรปนะคะ ตัวซีลถนอมอาหารปิดคลุมไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมแป้งในกันค่ะ ส่วนผสมแป้งในนะคะ มีแป้งสองชนิดนะคะ ก็คือแป้งบัวแดงหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็มีน้ำมันรำข้าวแปดสิบกรัมนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มผสมแป้งกันนะคะ เริ่มจากการร่อนแป้งนะคะ นำแป้งทั้งสองชนิดนะคะ ลงไปร่อนรวมกัน ร่อนจนแป้งกระจายตัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะนำน้ำมันรำข้าวนะคะ ลงไปผสม แป้งในนี้จะไม่ยากนะคะ แค่ผสมแป้งให้เข้ากันนะ แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ การผสมแป้งก็ใช้ไม้พายซิลิโคนนี่แหละค่ะ คนๆไปเลยนะคะ ผสมแป้งให้เข้ากันนะคะ ง่ายไหมคะ แค่นี้นะคะ เนี่ย ก็จะเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใช้ไม้พายซิลิโคนนะคะ นวดแป้งจนเข้ากันแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่านวดยากก็ใช้มือนวดได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการแรปไว้นะคะ พักแป้งหนึ่งชั่วโมงเช่นกันค่ะ ซีลไว้นะ พักหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมไส้ทุเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกวนทุเรียนกันดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ในส่วนของไส้ทุเรียนนะคะ วันนี้เราได้ทุเรียนหมอนทองมานะคะ ซึ่งเนื้อนิ่มพอดีเลยนะคะ ซึ่งนะคะเนื้อนิ่มประมาณนี้นะคะ ก็จะทำการกวนทุเรียนได้ง่ายนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นิ่มนิ่มมากๆแบบนั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะขมนะคะ อันนี้ใช้ได้เลยนะคะ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนผสมถัดไปนะคะ ก็คือถั่วเหลืองนึ่งนะคะ เรานึ่งแล้วก็ใช้ช้อนบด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 ในช่วงที่ถั่วเหลืองที่เรานึ่งเสร็จยังมีความร้อนอยู่นะคะ ก็ใช้ช้อนบดก็จะง่ายนะคะ น้ำตาลนะคะ กะทิ น้ำมันรำข้าว แล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการกวนไส้ทุเรียนกันเลยนะคะ เมื่อเราตวงส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วนะคะ เราจะนำส่วนผสมน้ำนะคะ ลงไปในส่วนผสมของถั่วเหลืองนะคะ เทลงไปเลยนะคะ กะทินะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วเราจะมาทำการปั่นนะคะ ในส่วนของทุเรียนนะคะ เมื่อกี้ก็ใช้ช้อน บี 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 นะคะ ให้ทุเรียนแตกตัวนะคะ ก็จะเนื้อเหลวๆออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นกันนะคะ ตอนนี้นะคะถั่วเหลืองแล้วก็ส่วนผสมของเหลวที่เราเทรวมกันนะคะ ตอนนี้ก็ละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ น้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ไปปั่นแล้วก็ไปทำการกวนไส้กันค่ะ เมื่อทำการปั่นเรียบร้อยนะคะ เราจะนำไส้ทุเรียนของเรานะคะ ขึ้นมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็กวนจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวเนื้อทุเรียนเราจะไหม้นะคะ ค่ะ เมื่อเรากวนไส้นะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ต้องกวนให้ได้ประมาณนี้นะคะ ที่ไส้ปั้นได้นะคะ เนื้อนิ่มพอดีนะคะ ถ้าแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักไส้ไว้นะคะ ให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นไส้กันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยนะคะ ทั้งแป้งนอกแล้วก็แป้งในนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งกันนะคะ ก็คือเราจะแบ่งแป้งนอกออกเป็นทั้งหมดนะคะ ยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็แป้งใน สิบ กรัมนะคะ แล้วเราจะมาขึ้นรูปกันนะ แป้งที่เราพักไว้นะคะ สามสิบ นาทีนะคะ มาเช็คแป้งกันนะคะ แป้งจะมีความเหนียวยืดแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นุ่มนะคะ อ่า ดูเนื้อแป้งนะคะ รู้ได้เลยว่าเนื้อขนมเราต้องนุ่มมากๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากการแบ่งแป้งเป็นก้อนละ ยี่สิบ กรัมนะคะ แป้งนอก ยี่สิบ กรัม แล้วก็แป้งในนะคะ สิบ กรัมนะคะ วันนี้เราทำทุเรียนลูกไม่ใหญ่มากนะคะ ลูกเล็กๆ น่าทานนะคะ แบ่งไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จ เราจะทำการแบ่งแป้งไปจนเสร็จนะคะ แล้วก็วางแป้งพักไว้เลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ ยี่สิบ กรัมนะคะ ใช้มือนวดคลึงเบาๆนะคะ หรือจะคลึงที่โต๊ะนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็วางไว้นะคะ เรียงไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็แบ่งแป้งนอกแล้วก็แป้งในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้อย่างละ สามสิบสาม ก้อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะทำการห่อนะคะ ก็คือนำแป้งในมาวางตรงกลางแป้งนอกนะคะ แล้วก็ทำการห่อนะคะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ แล้วก็วางเรียงไว้ตั้งแต่ก้อนที่หนึ่งจนถึงก้อนสุดท้ายนะคะ ในการขึ้นรูปนะคะ เราจะนำในส่วนของแป้งที่เราห่อไว้นะคะ ก็คือแป้งนอกแป้งในที่เราห่อรวมกันเมื่อสักครู่นะคะ เราจะเริ่มจากก้อนที่หนึ่งไปจนถึงก้อนที่สามสิบสามนะคะ เพราะวันนี้เราแบ่งแป้งได้ทั้งหมดสามสิบสามก้อนนะคะ เริ่มจากการกดลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้คลึงเบาๆแบบนี้นะคะ คลึงออกไปให้เป็นลักษณะของเอ่อวงรีนะคะ ก็จะได้ก้อนแบนๆยาวๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไส้นะคะ มาวางลงตรงกลางแบบนี้นะคะ วันนี้เราไม่ได้ใช้พิมพ์นะคะ เราใช้การปั้นมือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการพับลงแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ง่ายไหมคะ อ่า นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จับจีบตรงนี้ แค่นี้เองนะคะสังเกตดูนะคะ ว่าวันนี้จะล้างมือให้สะอาดแล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ถุงมือจะปั้นยากนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จับตรงก้น จับตรงชายตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ แค่นี้นะคะ ทำให้เป็นลักษณะของทุเรียนนะคะ ก็จะได้พูทุเรียนแบบนี้นะคะ ถ้าอยากเน้นตรงนี้หน่อยหนึ่งก็ใช้มือกดแบบนี้ค่ะ ตกลงแบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ แล้วก็นำไปอบนะคะ เมื่อทำการปั้นแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมเข้ามาอบนะคะ ซึ่งในการอบนะคะ เราจะเปิดไฟบนล่างนะคะ แล้วก็เปิดไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ อบนาน ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูกันนะคะ ว่าอบเสร็จ ยี่สิบ นาทีจะเป็นยังไงนะคะในระหว่างที่อบขนมอยู่นะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของไข่สำหรับทาหน้าขนมนะคะ ซึ่งไข่ที่ใช้ในการทาหน้าขนมนะคะ เราจะใช้แค่ไข่แดงนะคะ แล้วก็เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เท่านี้เองนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่อบขนมเสร็จ ยี่สิบ นาทีแล้วเราจะนำออกมาทาหน้าไข่กันนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะไข่ไม่ได้แดงพอนะคะ เราสามารถผสมสีเหลืองได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ไข่เราแดงนะคะ ก็เลยไม่ได้ผสมสีนะคะ หลังจากที่เราอบขนมครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะนำขนมของเรานะคะ ออกมาทาไข่นะคะในการทาไข่นะคะ เราก็จะเว้นช่วงตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อว่าให้เอ่อเห็นเป็นแป้งขาวๆนะคะ ก็จะได้เหมือนทุเรียนนะคะ เราจะไม่ทาไข่ทั้งหมดนะคะ ทาไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เมื่อทาไข่จนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขนมเข้าไปอบต่ออีก ห้า นาทีนะคะ หลังจากทาไข่แล้วเรานำขนมเข้าไปอบครบ ห้า นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมของเรานะคะ ออกมาวางไว้ข้างนอกเพื่อให้เย็นตัวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปอบควันเทียนนะคะ หรือบางท่านนะคะอาจจะไม่ชอบกลิ่นควันเทียนก็ไม่ต้องอบก็ได้นะคะ เป็นไงคะ สวยงามน่าทานมากๆเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เนื้อแป้งจะนุ่มมากๆนะคะ ซึ่งนะคะเทคนิคในการที่จะเก็บรักษาความนุ่มของแป้งนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ พอเราอบขนมเสร็จนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ให้แป้งเย็นนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำเข้าไปเก็บไว้ในหม้อแล้วก็ปิดฝาให้มิดชิดนะคะ หรือว่าเราจะอบควันเทียนก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการรักษาเนื้อขนมของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับการรับชมคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมจนเสร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ